วันนี้เราอยู่กับรายการทายธีมสีตัวละคร ขอตั้งชื่อช่วงว่าอาการแข่งขันโง่ๆของไอ้พวกตูดหมึกนะฮะ
ใครเป็นคนต้นคิดครับใครเป็นคน
มันจะ
ใครเป็นคนคิดใครเป็นคน
ต้นคิด
กูอย่าคิดเอง
คิดใครเป็นคนคิด
วันนี้เราจะมาเล่นทายธีมสีตัวละครกัน
เอา
ที่จริงแล้วเนี่ยเราควรจะเล่นทายธีมสีปกติครับแต่มันดันมีคนเนี่ยทะลึ่งเอาโจทย์ที่ใช้กันเฉพาะใน Discord ไปเผยแพร่ให้คนอื่นเล่นด้วย
เออพี่
บังอาจเอาโจทย์ที่เล่นเฉพาะในดิสของเรานั้นไปเล่นในดิสที่อื่น เราจึงต้องทำโจทย์ใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นในทายธีมสีตัวละคร Touhou Cannonball ครับ
เอาไอ้เหี้ยนี่ตีกูละ กูตีกูละ
ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้วะ
ตอนตีนอะไรนี่แหละผลของการที่มึงเอาโจทย์ไปเล่นในที่อื่นให้คนภายนอกดิสกูเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูต้องทำโจทย์ใหม่จนหมดเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่มึงต้องเผชิญ
มึงเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
The fuck?
มึงกูต้องทำโจทย์ใหม่หมดมึงรู้ใช่ไหม
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรออกกัน
มึงเอาโจทย์มึงบังอาจเอา มุกตลกแบบไม่จำเป็นต้องเอาไปลดแลกแจกแถมให้ดิสอื่นก็ได้เว้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ในผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนี้มีเพียงแค่2คนที่ไม่ได้เล่น
เหี้ย
CB หรือ3วะมาข้อแรกมา
ฆ่ากูเถอะ
ผมนึกถึงไก่ย่าง KFC
เหี้ยโดนตีเพื่อนชัดเลยไอ้เหี้ย
ขอนึกภาพก่อน ขอนึกภาพก่อน
อ้าวสหรัฐได้ตอบก่อนสหรัฐตอบใครครับ
เรมุครับ
เรโมยินดีด้วยครับคุณตอบถูก
เอ้ยถามจริง
เรมุเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เรมุเหี้ย
โอ้ การ์ดยังไง
โอ้โห
สีลาเวนเดอร์ตรงไหนวะ
การ์ดสามดาวไง
ขนาดไม่เคยเล่นนะเนี่ย
แล้วไอ้สีชมพูมันสีม่วงมันคืออะไรอ่ะสีม่วงมันตรงไหนวะ
เอ้ยตัวห้าดาวตัวห้าดาว
สีเงา เสื้อผ้าไง
กูจะร้องไห้เนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไงอะ มา โวยโวยวายนี่แหละผลกรรมบอกแล้วมุกตลกอะไม่จำเป็นต้องไปยศแรกแจกแถมให้คนอื่นรู้ก็ได้เว้ย
เหี้ยอะไร
มา
แบบอย่างมัน
ข้อที่ 2เลย
โกรธ ไอ้เหี้ยถึงกูไม่ทำก็เจออย่างเงี้ย
ทำไมยังมีคำใบ้อยู่ อ่ะเลียวตอบใคร
เนี่ย
ตอบถูกเนี่ยเห็นไหมคนอื่นยังตอบได้ที่ปกชิวๆ
เหี้ย
มึงไม่อยากจะบอกอ่ะข้อนี้กูจำได้เพราะว่าไอโอซานาเรมุสุดยอด
ข้อที่ง่ายอีกหนึ่งข้อข้อ3เลย
อ่ะ นั่นแหละ
เอาพี่ปกตอบใคร
สนาเอะ
ผิดเลยสวิตตอบใคร
โยโมชุดเมด
เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อดีโอตอบใคร
คำตอบสุดท้ายซากุยะ
ยินดีด้วยคุณตอบถูกครับ
เฮ้ยดีวะ
ไอ้โน้ต
เหี้ยเลย
กูจำเขียวๆได้ว่ามันเป็นส่วนที่มันน้อยที่สุดสำหรับชุดซากุยะเนี่ยชุดเนี่ย
อ่า
มึงก็จะจ้างมาใส่เนาะ
โคตรตึง
ฆ่ากูเถอะ
แบบนี้มึงเอาสีแดงมาใส่ก็ได้มั้ง
ขอร้องฆ่า
เออ
แต่สีแดงก็ไม่เจ๋งไงดิ
ไม่บางโฉมมันทำเป็นสีดำไงแล้วบางโฉมก็ใส่สีแดง
ไอ้เหี้ยใส่
มันก็รู้ว่าคนที่ออกโจทย์ให้พวกมึงเล่นอ่ะมันเป็นปีศาจนะเว้ย ไปมาข้อสี่เลย
โอ้โหอ่ะอ่ะ
อ้าวสุรวิทย์ตอบใคร
เลตตี้ เลตตี้
<laughs> ยินดีด้วยสุรวิทย์คุณตอบถูก
เฮ้ย
อาน่าลูกรัก
เมื่อกี้ตอบว่าชิวโน่นะ
ลูกรักนะนั่นนะ
รักแม่ไง
เฮ้ย
อย่ามาโม้มึง
มีเล่นแม่กันวะ
อย่า
เล่น ข้อห้าเลย
โอ้อ่ะ
เซกะ
เอาวะไอ้
ไลโก
ซีตาตอบเซกะเสียใจด้วยพี่ปกตอบไล
สัส
ไล
โกะเสียใจด้วยลีโอตอบใคร
นม
เคยกะไปแล้วไลโกะไปแล้วโอ้ไม่ คำตอบสุดท้ายกูไม่รู้
คำใบ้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 
คำใบ้ลูกกูยังไงล่ะ
คุย
รู้ละกูรู้ละ
เอาวะพี่ปกตอบใคร
เมจิ
นมไก่
โอลินโอลิน
โอลินนะเสียใจด้วยไม่ได้ไปต่อไม่ได้ต่อสหรัฐตอบใคร
ปราณ
ฟานเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อฟานลูกกูตรงไหนวะสวิตตอบใคร
เอาให้หมดตัวเลยไหม
ฟานเทศกาล
สวิตตอบ เสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อเฮ้ยฟานมันลูกกูตรงไหนวะพี่ปกตอบใคร
เชน
ยินดีด้วยคุณตอบถูกข้อแรก
เรียวะ
เทนเทนชุด
โดนสี
เท นชุดปีใหม่
สีเขียวอยู่ไหนสีเขียวอยู่ไหนที่บนหัว
สี คือ
เทนชุดปีใหม่
เลยอ่ะ
นี่ไงกูถึงบอกไงมันเอาสีตรงไหน
ไอ้สัส
ชุดมันหมดอะ
มาใส่ก็ได้
20世紀のお台場を走れタンクが勝ち負けのないゲームでもうつむきはしないさ。